ไปไวเกาะเรือดี
ตัว
ต่อเรือก่อน
กว่า เรือไปไว
รู้สึกเหนื่อย
Go to แก่งกระจาน
ตรงนี้นะคะก็เป็นข้างนอกโรงแรมนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันค่ะ
สวัสดีแป้งวันนี้อยู่ไหนคะ
มั่วอะไร
ทำอะไรอยู่คะ
มามู่กับกระจกอยู่ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เดอะกระโจมแก่งกระจานนะคะ
ดัง
ที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะทุกคน วันนี้คือเราก็มาถึงแล้วคือจริงๆ และเรามากี่โมงมาสองทุ่มเกือบทุ่มทุ่มกว่าๆกับสองทุ่มทุกคน
ๆมืด
คือเรามาถึงดึกแล้วเราก็ไม่ได้เห็นเห็นวิวแล้วเท่าไหร่ แต่ว่าเราจะไปรีวิวให้ทุกคนดูค่ะ ในห้องนะคะก็จะมีทีวีนะคะ มีตู้เย็น มีพัดลม แล้วก็มีเตียงใหญ่หนึ่งเตียง แล้วก็เตียงเสริมอีกหนึ่งเตียงค่ะทุกคน แล้วก็คือของเขาเยอะมากแล้วแบบของครบมาก มีไดร์เป่าผม สบู่กระจก แล้วก็จัดห้องน่ารักมาก มีเออ มีแอร์ด้วยนะคะทุกคน ในห้องก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบอาหารอะไรก็คือดีมาก
แอร์อยู่ตรงนี้
อาหารเขาดีคือดีมากแล้ว บริการความใส่ใจก็คือเลิศมาก
พี่เขาพูดดีมาก
ใช่พนักงานคือแบบ
โทรตลอดทางเลย
จริงเขาว่าเขาใส่ใจมาก แต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างนอกค่ะทุกคน นะคะโอ้โม จะพาไปดูห้องน้ำกันค่ะ ใครยังโอเคตอนนี้ออกมานอกเต็นท์ของเราแล้วนะคะเราจะพาไปดูห้องน้ำทุกคน
ต้องออกไปข้างนอกเหรอ
ใช่ไม่มันไม่ได้ไกลขนาดนั้นทุกคนคือมันอยู่ข้างๆบ้านเราเลย
อืม นี่เป็นห้องน้ำ
ห้องน้ำดีมาก โอ้ มันเกิดนิดนึง
มีห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำ
ใช่ค่ะทุกคน
อยู่ด้านนอก
มีโถมีห้องน้ำดูสวยมากคือดูดีกว่าทีวีเยอะเลยก็คือแบบมีทิชชู่มีโถมีทุกอย่างพร้อมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะกลับไปในเต็นท์ของเรากันก็คือแบบทางเลยก็คือดีมากนะคะ ให้เรา
อืม
จุดตอนกี่ทุ่มสองทุ่มป้าไม่แน่ใจนะคะ
อืม
แต่ว่ามีกองไฟเขาบอกว่าสามารถไป
ด้านหน้าตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำ
ไปนั่งรวมได้ใช่ข้างหน้าเป็นแม่น้ำแต่ว่าตอนนี้มันมืดนะคะมันก็จะมองไม่เห็น แต่ว่าตอนเช้าเราจะไปเล่นแก่งกระจานกัน
อืมเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นน้ำ
เราจะไปล่องแพกันนะคะทุกคน นั่นเดี๋ยวเราเข้าเต็นท์กันค่ะ แล้วก็ที่พักนี่ก็คือสุนัขเข้าได้นะคะทุกคน
แพงไหม
ดีมาก
ราคารวมอะไรมั่ง
ราคารวมทั้งหมดก็มีทั้งอาหารเช้าอาหารเย็นกิจกรรมทุกอย่างครบนะคะ ก็คือสี่พันเท่าไหร่วะ
สี่พันหนึ่ง
อันนี้นะคะก็เป็นเมนูอาหารเย็นนะคะ ที่ทางโรงแรมนะคะ ได้เตรียมมาให้เราก็คือน่ากินมากค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นภายนอกของโรงแรมนะคะ แล้วก็มีมูมูไปถ่ายรูปตอนเช้าด้วยค่ะทุกคนน่ารักมากเลย อันนี้นะคะก็เป็นมุมถ่ายรูปนะคะ มีมุมสไลเดอร์แล้วก็มีมุมถ่ายรูปมากมายนะคะทุกคน นะคะก็เป็นเมนูอาหารเช้านะคะทุกคนก็แบบจัดเต็มมากนะคะ มีทั้งผลไม้ปาท่องโก๋แล้วก็มีไข่กระทะด้วยนะคะ ทุกคนน่ากินมาก หลังจากนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนนะคะไปชมบรรยากาศล่องแพกันนะคะนั่นเดี๋ยวเราไปกันเลย
You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go,
เต็มเลย
โอ้ใช่ โอ้ยเย็นสวย
เย็นตกมาก เดินเหรอเฮ้ยเรือไปไวเกาะเรือดีกว่า เรือไปไว
รู้สึกเหนื่อย
อันนี้เป็นที่พักของเรา
Driveway is a nice range, 'cause I grind through the climb, I invite pain. Never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy.
แป้งปลาคังนี่แบบว่าสดมากปลาหมึกนี่สดกรึบกรึบอร่อยไหม
มียำตะไคร้กุ้งสดอีกแต่ยังไม่มาแป๊บนึงแต่ขอกินก่อนหิวมาก ถ้าใครชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะปักหมุดไว้ให้นะคะทุกคน มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ